กลับเข้าสู่รายการ The Family Business นะครับและก่อนที่เราจะไปทราบผลโหวตของสมาชิกในครอบครัววงสวัสดิ์ประภานะครับว่าแต่ละท่านจะโหวตให้กับใคร ตอนนี้ขออนุญาตถามความคิดเห็นของน้องๆ จากคณะบัญชี มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันก่อนนะครับว่าน้องๆแต่ละท่านเชื่อในแนวความคิดของใคร เพราะว่าอะไรครับ เชิญเลยครับ
สนับสนุนความคิดของพี่นิวค่ะ เพราะคิดว่าการขยายสาขาต้องใช้ต้นทุนสูงกว่าการขยายพื้นที่ในร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญท่านต่อไปเลยครับ
สนับสนุนความคิดของพี่เปิ้ลค่ะ เพราะว่าอย่างนักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่อะค่ะ ชอบเดินห้างและอีกอย่างมันเป็นศูนย์รวมของใครหลาย ๆ คนที่จะเดินเข้าเดินออกแล้วก็เห็นได้ง่ายค่ะ
เห็นไหม
นั่นก็เป็นความคิดเห็นของน้องๆ จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ มาถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งนะครับ วันนี้สูสีกันมากๆนะครับโหวตไป 52% ต่อ 48 และคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่ง ส่วนใหญ่เชื่อในแนวความคิดของ
ทีมเปิ้ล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 
ทีมเปิ้ลครับ คุณเปิ้ลได้ไป 52% คุณนิว 48% นะฮะ วันนี้สูสีนะ
ครับผม
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะครับคุณนิว
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไรครับไม่มีปัญหา
นะครับมาถึงสมาชิกในครอบครัววงสวัสดิ์ประภาครับ ขอเชิญสมาชิกทุกๆท่าน ด้านหน้าของเวทีเลยครับ เชิญครับ ท่านแรกนั้นคุณนนท์เป็นพี่ชายของทางคุณนิว
ครับ
ค่ะ
คุณนนท์ครับ คุณจะโหวตให้กับใครครับ
มันอยู่แล้วแบบพี่นนท์
ผมขอโหวตให้กับเปิ้ลครับ
เย้
เดี๋ยว นี่เป็นพี่ชายคุณ
บ้าผมไม่รู้จักเลย
คุณเป็นพี่ชายเขานะ
เฮ้ย
คุณโหวตให้เปิ้ล
อ้าวเขาเป็นแม่ของหลานผมนี่ครับ
มาถึงท่านที่สองคุณไก่นะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับทางคุณเปิ้ล
ค่ะ
คุณไก่ครับ คุณจะโหวตให้กับใครครับ
โหนี่ดูแล้วดูกลัวลูกพี่ลูกน้องน่าดูครับดูสันดิดูดิ ไม่โหวตนี่โดนตบแน่นอนเลยผมว่าออกไปเนี่ย
บ้าเหรอไก่ใครต้องบอกทีมเปิ้ลโอเคมาก
ไก่ขอโหวตให้กับทีมคุณนิวค่ะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องคุณเปิ้ล
อย่างนี้เดี๋ยวไปเลี้ยง
แต่โหวตให้กับคุณนิวนะครับ คุณนนท์เป็นพี่ของคุณนิว แต่โหวตให้คุณเปิ้ล นะฮะเสมอกันแล้ว1-1มาที่ท่านต่อไปนะครับคือคุณพรนะครับซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องคุณนิวนะครับแล้วก็คุณโมดเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณเปิ้ลและท่านสุดท้ายนะครับคุณฝนเป็นหลานของคุณเปิ้ล
ค่ะ
สามท่านนี้ครับโหวตให้กับคนคนเดียวกัน
เออ
คุณนิวครับ
ครับ
คุณมั่นใจไหมว่าสามท่านนี้จะโหวตให้กับคุณ
ผมมั่นใจครับ
มั่นใจฮะ
ครับ
มั่นใจนะ
นิวแต่ญาติเปิ้ลสองคนนะ
นี่ญาติเปิ้ลคนนึงยังอยู่นี่อยู่เลย
จะกลับบ้านไปฟ้องแม่
คุณเปิ้ลคุณมั่นใจไหมว่า3ท่านนี้เขาจะโหวตให้กับคุณ
มันลืมค่ะจริงๆ
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจมาก
มันน้ำมันนมมันผมมันโพกเวอร์
ขนาดนั้นเลย
จริง
อ้าว พูดง่ายๆ3ท่านนี้โหวตให้กับใครฝ่ายนั้นชนะทันทีนะครับทั้ง3ท่านพวกคุณจะโหวตให้กับใครครับ
ทีมเปิ้ลทีมเปิ้ลทีมเปิ้ล เร็วสิ
คุณเปิ้ลครับ
โอ้ ดีใจเป็นพิเศษ สรุปแล้วนะครับสมาชิกในครอบครัววงสวัสดิ์ประภานะครับโหวตให้กับทางคุณเปิ้ลชนะคุณนิวไป4-1 ครับ มาถึงการตัดสินจากท่านประธานสูงสุดนะครับเชิญท่านประธานครับ
พี่นนท์เนี่ยได้อยู่ในธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
คุณนนท์ทำหน้าที่อะไรคะ
เรื่องบัญชีเสิร์ฟอาหารเหมือนดูแลลูกค้าอะไรเงี้ยครับผม
คุณเปิ้ลมาช่วยอะไรบ้าง
คุณเปิ้ลก็ช่วยดูแลลูกค้าบ้างครับยิ้มใส่ลูกค้า
เมื่อกี้นี้ได้คำตอบว่าชิมซึ่งเป็นเรื่องของการ control คุณภาพนะซึ่งมันสำคัญนะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ยิ้มนะคะให้ลูกค้า คุณเปิ้ลพยายามที่จะไปเรียนรู้และที่สามีอยู่ในครัวทำไมเหมือนกับคุณนิวไม่ได้เปิดโอกาสไม่อยากจะสอนทำไมห่วงวิชาเหรอฮะ
ไม่ครับไม่ได้ห่วงวิชา
มาถึงขนาดนั้นก็พูดไปเถอะนิว
แค่บางทีคนที่จะรับเนี่ยก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราสอนด้วยบางทีการที่เราจะสอนพี่น้องพ่อแม่เนี่ยไม่เหมือนกับสอนพนักงานที่เข้ามา มันมีอะไร
แล้วมันไม่ยอมรับตรงไหน
เดี๋ยวนี้เนี่ยแค่เราพูดแค่นี้เขาก็ยังเถียงเลยครับซึ่งลองคิดว่าถ้าเกิดเราสอนอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี feedback อย่างเงี้ยกลับมา
ร้านปัจจุบันเนี่ยนะคะมี80ที่นั่งใช่ไหม
โดยประมาณครับ
ใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเต็มเนี่ยเราขยายได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเป็นโอกาสทางธุรกิจนะถ้าเราเห็นว่ามันแน่นมากขยายเอาโต๊ะมาตั้งได้
ครับ
ใช่ไหมเพราะงั้นตอนนี้ก็80ก็ถือว่าเป็นจุดเหมาะสมที่คุณนิวเองซึ่งทำธุรกิจมากับคุณนนท์ด้วยเนี่ยไม่ได้คิดจะขยายเพราะว่ามันก็ยังรองรับได้อยู่ใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยในใจเลยผม happy กับตรงนี้ผม happy กับร้านที่ผมมีร้านเล็กๆร้านหนึ่งที่คือตอนนี้ร้านอาหารอยู่เนี่ย make profit มากกว่าขาดทุนผมก็ happy แล้วผมอาจจะคิดสั้นไปหรือคิดอะไรแต่ว่าในอนาคต อยากไปเปิดร้านเพิ่มใช่ไหมอยากเปิด แต่ว่าถามว่าในห้างเนี่ยยังไม่ใช่ในเวลานี้อย่างยังไงผมก็คิดว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลา
ราคาพิซซ่าของร้านนี้นะคะเมื่อเทียบกับร้าน chain ต่างๆที่อยู่ตามห้างนะร้าน chain ที่มีเยอะแยะเนี่ย Delivery อะไรเงี้ย
ครับ
ราคาของเราสูงกว่าเขาไหม
ไม่ครับ
แข่งได้เหรอราคาแค่นั้นเองเหรอ
ราคาแข่งได้เลยครับ
เหรอเพราะว่ามีคำหนึ่งที่นิวบอกว่าราคาของร้านของนิวเนี่ยอาหารราคาปานกลางถึงค่อนข้างสูง
ครับผม
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าราคาพิซซ่าด้วยกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปอยู่ร้านอาหารห้างแบบนั้นน่ะแล้วก็มี chain แบบนี้เต็มเลยซึ่งเขาอาจจะมีซัพพลายเออร์เยอะเขาอาจจะมีแบบ Supply chain เขามันใหญ่กว่าเรา มันอาจจะถูกกว่าตรงนั้นน่ะนิวแข่งได้ไหมแบบนั้นน่ะ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขายแค่พิซซ่าอย่างเดียวเนี่ยกับ cost ที่เราต้องจ่ายเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ เพราะว่าพิซซ่ามัน up ราคาขึ้นมาเหมือน ขายสเต็กจานหนึ่งหรือขายพาสต้าเนี่ยมันไม่ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดร้าน Pizzazo เนี่ยอยู่ได้ด้วยแค่พิซซ่าตอนนี้ซึ่งก็อยู่ไม่ได้ ยอดขายที่ได้มาส่วนใหญ่เนี่ยไม่มากกว่าที่ขายพิซซ่าครับหมายถึง
เพราะฉะนั้นที่คุณเปิ้ลเนี่ยนะ ทำจนครอบครัวเนี่ยสามารถจะมายืนข้างได้ 4 คนเนี่ยชนะเลยนะก็ความฝันที่คุณเปิ้ลมอง เช่นห้างหรูแบบเอ็มคอเทียเนี่ยทำให้รู้สึกมันอยากมีความฝันแบบนั้นเป็นของธุรกิจครอบครัวนะพร้อมตัดสินค่ะ เลือก คุณนิวค่ะ
ท่านประธานครับ ทำไมท่านประธานถึงเลือกคุณนิวครับ
คือมีหลายคำนะของคุณนิวที่พูดแบบว่า คือวันจันทร์ร้านปิดคุณยังไม่รู้เลย คุณเคยทำอย่างอื่นไหมหน้าที่ที่สำคัญกว่า นอกจากชิมหรือว่ายิ้มให้ลูกค้านะ แต่ว่าเธอเป็นคน present เก่ง ชนะแม้กระทั่งความฝันแบบที่ว่าเนี่ยคือการแสดง acting อ่ะ การจูงใจคนน่ะทำจนกระทั่งถามว่าคุณนิวนะเป็นคนมี passion จะทำงาน คุณนิวทำทุกอย่างแม้กระทั่งปรุงอาหารดูแลลูกค้าทำทุกอย่างนะแล้วรู้จักภรรยาดีบอกภรรยาคนนี้ไม่สามารถที่จะทำธุรกิจร้านอาหาร แม้ร้านปัจจุบันเธอก็ยังไม่ได้ทุ่มเข้ามาช่วยเต็มที่ ถามว่าณวันนี้ครอบครัวนี้พร้อมไหมจะขึ้นห้าง ห้างธรรมดาที่มี chain เยอะๆพิซซ่า chain เยอะๆแบบนี้แข่งไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่สามารถจะ dump ราคาถูกแบบนั้นได้ จะไปห้างหรูถามว่าวันนี้พร้อมไหมกับฐานะเศรษฐกิจตอนนี้เป็นแบบนี้นะของประเทศนะฮะของธุรกิจทั่วๆไปเป็นอย่างนี้แข่งขันกันขนาดนี้ ร้านนี้มีหลายคำที่นิวยังบอกว่ายังทำได้ไม่ดีพอ นิวยังรู้สึกว่ายังทำได้อีก แล้วถามว่าถ้าจะไปคนที่ต้องทำหน้าที่นี้คือใครก็คือนิว ตัวนิวยังไม่พร้อมที่จะทิ้งร้านนี้ไป แล้วก็ไปดูแลอีกร้านหนึ่ง ในเชิงธุรกิจถามว่าวันนี้มีความเสี่ยงสูงไหมที่จะไปเปิดในห้าง ถือว่าเสี่ยงสูงมากนะคะเพราะว่าถามว่าใครเป็นคนทำและลงทุนสูงขนาดนั้น สภาพแวดล้อมการแข่งขันแบบนั้น ร้านนี้ทุ่มเทเต็มที่หรือยังยังเพิ่มคุณภาพได้อีกไหมนะคะประเด็นเรื่องความเสี่ยงธุรกิจเนี่ยถือว่ามันเป็นความเสี่ยงอย่างมาก แต่ว่าประเด็นที่วันนี้มาในรายการนี้นะไม่ใช่ว่าไม่มีข้อที่ควรจะเข้าข้างคุณเปิ้ลเลยนะเปิ้ลมาวันนี้แล้วเปิ้ลชนะ หลายอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า เธอมีลูกแล้วอะวันนี้วันที่นิวควรต้องฟังเปิ้ลนะตอนที่เป็นแฟนเขาอาจจะไม่รู้สึกแบบนี้ แต่เมื่อมีลูกแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขา ลูกผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาเรียกร้องว่าฐานะผู้นำครอบครัว คุณต้องวางแผนให้ลูก วางแผนให้มีความมั่งคั่งสำหรับครอบครัว อันเนี้ยเปิ้ลทำหน้าที่ถูกต้องแล้วที่มาเตือนนะ ถึงแม้จะเป็นธุรกิจครอบครัวทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเป็นเพราะว่าเป็นครอบครัวของคุณนิวใช่ไหมคะจะต้องมีการวางระบบอะบางที่บอกว่าธุรกิจจะโตไปมีการวางว่าเป็นธรรมนูญของครอบครัวหรือว่าเป็นกงสีของบางที่เขาบอกว่าเขาจะดูแลการส่งเรียนให้ลูกหลาน บางที่จะดูแลสภาพคล่องว่าเปิ้ลมีเงินใช้ไหมสะใภ้มีเงินใช้ไหมแบ่งเงินยังไงอันนี้เป็นตัวอย่างนะถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเปิ้ลคงไม่ลุกขึ้นมาอย่างวันนี้นะจริงๆแล้วในด้านครอบครัวเนี่ยถึงวันแล้วล่ะที่นิวจะต้องวางแผนหรือคุยกับคุณนนท์คุยกับครอบครัวของนิวนะอันนี้เป็นประเด็นของที่เปิ้ลเนี่ยเขามองการไกลแต่ว่าการที่จะทำธุรกิจเป็นสิ่งที่น่าคิดนะที่เมื่อกี้นิวบอกว่าเปิ้ลเนี่ยถ้าเป็นเล็บเป็นผมเป็น acting ผมเชื่อมั่นในตัวเขา มันไม่จำเป็นต้องเปิดร้านอาหารหรอกนะมันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่จริงๆแล้วเปิ้ลมีความสามารถมากนะ แม้แต่นิวดูชนะขาดเลยอะแต่ถ้าเกิดคนมาถามอีกทีถามนนท์อีกครั้งหนึ่งวันนี้ไปไหมอ่ะอีกครั้งนะเหมือนที่ประธานได้เล่าแล้วนะธุรกิจวันนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ห้างหรูจะต้องลงทุนขนาดนั้นห้างข้างล่างหน่อยแข่งขันกับข้างล่างได้ไหมถ้าถามวันนี้นนท์อาจจะมาคิดอีกครั้งหนึ่งเอ้ยวันนี้ยังไม่ไปแต่ความฝันฝันได้ฝันเหมือนที่เปิ้ลจุดประกายไว้เนี่ยควรจะต้องพยายามทำว่ามันจะแตกลายธุรกิจถ้าเกิดว่าร้านนี้เขาไม่ต่อเช่าจะไปที่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงตัดสินแบบนี้
คุณนิวครับ
ครับผม
มาถึงตรงนี้สมาชิกครอบครัวยืนพร้อมอยู่แล้ว
ครับ
คุณเปิ้ลก็อยู่ข้างๆคุณ
ครับ
คุณมีอะไรอยากจะบอกคุณเปิ้ลครับ
ทุกครั้งที่เขามีไอเดียหรือว่าอยากทำอะไรเนี่ยผม ฟังไหมฟังหัวเราะบ้างไหมมีแต่ว่าก็ respect ในความคิดของเขาตลอดเพราะว่าดีกว่าไม่คิดอะไรเลยไม่มี creative ไม่มีอะไรเลยทุกไอเดียบางทีมันต้อง เรียนรู้ รู้จักค่อยๆคิดก่อนแล้วค่อยๆลงมือทำมันมีความเสี่ยงในตัวผมอาจจะเป็นคนก้าวช้าไปนิดนึงแต่ว่าผมอาจจะเป็นคนคิดเยอะไปแต่เขาอาจจะคิดน้อยแต่ก้าวเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็ช่วยฉุดกันก็ดีครับ ไม่ใช่
คุณอยากจะบอกอะไรคุณนิวครับเชิญครับ
คือนิวเนี่ยเขาจะบอกเปิ้ลตั้งแต่ตอนก่อนแต่งงานแล้วค่ะเขาแล้วก็วันถึงวันแต่งงานเขาก็สัญญากับเปิ้ลว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะบอกรักเปิ้ลทุกวันเพื่อที่ให้เปิ้ลเนี่ยได้เหมือนมั่นใจในความรักของเขาแล้ววันตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เขาก็สามารถทำได้แล้วเขาก็บอกรักเปิ้ลทุกวันอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาหรือว่าบางทีตื่นเช้าเขาไม่ได้บอกก่อนนอนเขาก็จะบอกบางทีเราหลับก่อนเขาก็จะมาแอบกระซิบข้างหูซึ่งเราเนี่ยได้ยินทุกครั้งแล้วเวลาแบบบางทีเขาอยู่ด้วยเขาก็จะชอบพูดว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เคยบอกรักเขาเลยวันนี้ก็เลย จะมาบอกกลางรายการนะคะ
โอ้
คือแบบเปิ้ลความรู้สึกว่าคำบางคำมันไม่ได้ไม่อยากบอกรักนะรักยังไงคือนิวรู้อยู่แล้วว่าเปิ้ลรักแต่แค่อยากถือโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
ว่าแบบรักคุณดีนะคะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รักเช่นกันครับรักมากครับ ครับผม
ทำไมต้องน้ำตาคลอด้วยล่ะ
ซึ่งครับซึ่ง
ความรักเป็นสิ่งจำเป็นนะครับในการประกอบธุรกิจในครอบครัวนะครับทางรายการของเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่จะสนับสนุนธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ทางรายการจึงขอมอบห้องพักโรงแรมซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาให้กับทางครอบครัววงสวัสดิ์ประภา2ห้องมูลค่า
ครับผม ครับผม
56,000 บาทครับ
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเที่ยวกันก่อนพักผ่อนกันก่อนนะครับและเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ว่าอะไรยังไงวันนี้เหมือนกับว่ามาขอคำปรึกษาจากท่านประธานก่อนรวมถึง commentator ทุกท่านด้วย
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมมีธุรกิจในครอบครัวที่มีประเด็นความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะครับสามารถส่งเรื่องราวของคุณนะครับมายังรายการเพื่อให้เราเป็นตัวเชื่อมหรือว่าพูดคุยกับรายการของเราได้นะครับวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมรายการกับเรา commentator ทั้ง3ท่านท่านประธานสูงสุดนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในห้องส่งและคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 20:50 น.ทางททบ.5 แห่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจครอบครัวนะครับปกติแล้วเนี่ยคนในกลุ่มนี้ก็จะมีความสัมพันธ์ที่หลากหลายนะครับอย่างที่เราเห็นกันในครอบครัวทั่วๆไปมีตั้งแต่บางคนก็เป็นพ่อแม่บางคนก็ลูกบางคนก็เป็นญาติมีทั้งคู่สมรสเขยสะใภ้เผลอๆมีบุตรบุญธรรมด้วยพอคนเหล่านี้มาอยู่ร่วมกันบางคนก็มีสิทธิ์บางคนก็ไม่มีสิทธิ์บางคนก็สามารถจะเข้าทำงานได้บางคนก็ไม่สามารถเข้าทำงานได้ไอ้ความหลากหลายแตกต่างแปลกแยกเหล่านี้แหละครับที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยไม่ไปในทิศทางเดียวกันถ้าหากว่าธุรกิจครอบครัวอยากจะเดินหน้าไปอย่างราบรื่นแล้วก็มีความยั่งยืนจำเป็นจะต้องสมดุลครับระหว่างผลประโยชน์ของส่วนรวมแล้วก็ผลประโยชน์ของตัวบุคคลที่เป็นสมาชิกครอบครัวด้วยต้องให้เขาเห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยมีคุณค่าเรื่องจำเป็นต่างๆที่จำเป็นจะต้องมีก็ต้องให้มันมีความยุติธรรมในครอบครัวไม่มีการแบ่งแยกกันนะครับระหว่างคนที่เป็นสมาชิกครอบครัวสายตรงกับคนที่เป็นสมาชิกที่เข้ามาสมทบในภายหลังถ้าหากว่าท่านทำได้แบบนี้ธุรกิจครอบครัวก็จะมีความยั่งยืนครับ
ร้านนี้มีหลายคำที่นิวยังบอกว่ายังทำได้ไม่ดีพอแล้วถามว่าถ้าจะไปคนที่ต้องทำหน้าที่นี้คือใครก็คือนิวตัวนิวยังไม่พร้อมที่จะทิ้งร้านนี้ไปในเชิงธุรกิจถือว่าเสี่ยงสูงมาก
มันจูเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วย drive sales มันทำให้ยอดขายแต่ละสาขาเพิ่มขึ้นด้วย
เปิดสาขาด้วยทำมันจูด้วยเนี่ยใช้เงินสเปะสปะไม่อยากเหยียบ2แคมครับถ้าจะทำธุรกิจเนี่ยควรจะโฟกัสเลย